สวัสดีครับผม Zlitvat Zililotvanitz นะครับ เขาบอกว่าเวลาแห่งความสุขเนี่ยน้อยลงทุกๆ ครั้งที่เราโกรธนะครับ ดรสตีเฟนโควีนะครับบอกเอาไว้ว่าชีวิตเราเนี่ย สิบเปอร์เซ็นต์ถูกกำหนดจากสิ่งที่เกิดขึ้น โดยเราไม่สามารถควบคุมหรือหลีกเลี่ยงได้ ในขณะที่อีก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับสามารถควบคุมได้จากสิ่งที่เราโต้ตอบ ต้องบอกว่าเรื่องนี้ค่อนข้างจริงนะครับ เพราะว่าเหมือนผมเองก็เช้ามาก็มาทำงาน แล้วก็นายก็เรียกไปคุยเรื่องงาน แล้วก็บ่นว่าเราซะงั้นก็มีนะครับทำให้ความรู้สึกเนี่ยบางทีมัน drop down แล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันหมด passion ไปเลยวันนี้แต่ต้องบอกว่าถ้าเราเอาเรื่องนั้นนะครับมาคิดวนไปวนมาทั้งวันก็คงไม่ได้ทำงานนะครับ แล้วก็กลายเป็นเรื่องที่มันน่าหงุดหงิด แล้วก็เสียเวลาในเรื่องของความคิดนะครับ แต่ก็มีหลายคนนะครับที่ใช้เวลาไปกับการโฟกัสกับสิ่งที่น่าหงุดหงิดนั้นๆ แทนที่จะเอาเวลานะครับไปโฟกัสว่าจะทำอะไรต่อ แล้วก็ทำให้ชีวิตเนี่ย happy หรือมีความสุขขึ้นแทน อย่าลืมนะครับว่าทุกวินาทีที่เรากำลังโกรธและหงุดหงิด ยิ่งทำให้เวลาแห่งความสุขนั้นมีค่าน้อยลง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับล้วนเป็นสิ่งที่ควบคุมได้ แม้จะควบคุมตัวแปรภายนอกไม่ได้ แต่สิ่งที่ควบคุมได้คือตัวแปรภายใน นั่นก็คือจิตใจของเราเองนะครับ เวลามีค่าถ้าเวลาของเรานะครับ มีความสุขและมีคุณค่า ก็อย่าเอาเวลาเหล่านั้นไปจมอยู่กับความทุกข์นะครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขกันเยอะๆนะครับ ขอบคุณที่ติดตามนะครับ สวัสดีครับ